สวัสดีค่ะ ช่องยายมัย OFFICIAL นะคะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง อ๋อ ถอยลูกเดียวได้นี่ก็ได้ ตอนนี้เรามาจอดอยู่ปั๊มปตท.อำเภอพยัคฆภูมิค่ะพี่น้อง ออกจากหน้างานมาแล้ว จะเดินทางไปที่ อำเภอ จตุรพักษ์ค่ะ จังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้มาเจอด่านแล้วพี่น้องยายมัยกับ
ขับต่อไปอีก 53 กิโลเมตร
เจอด่านแล้วค่ะพี่น้อง เอ้า สิเป็นจั่งใด เจอด่านทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะพี่น้อง ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เป็นว่าจั่งใดน้อ
ร้านค้าประจำพยัคฆภูมิ
ผ่าน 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 ผ่านค่ะพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ด่านถาวรบ่นี่
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วพี่น้อง บ้านโนนค้อ อำเภอจตุรพักษ์ จังหวัดชัยภูมิ อำเภอจตุรพักษ์
นี่
แรกนี่เด่น อำเภอจตุรพักษ์ จังหวัดชัยภูมิพี่น้อง อ่ะ มาเดินทางนำกันนะพี่น้องเลย เดินทางไปด้วยกัน ตอนนี้ภารกิจเฮาก็คือเติมน้ำมันแล้วก็จอดเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองอย่าง เติมน้ำมันทั้งจอดเซเว่นให้ลูกๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีแต่สิยาวไปหน้างานเลยค่ะพี่น้อง วันนี้การเดินทาง 200 เกือบ 40 กิโลค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาออกมาช้ากว่าทุกมื้อ เพราะว่าต้องรอให้เวทีเพิ่นเก็บเรียบร้อยก่อนจึงออกมาได้ รถบัสจอดอยู่หลังเวทีพอดีเลยพี่น้อง ต้องรอก่อน ก็สิเก็บเวทีแล้ว 3 โมงกว่าๆ เกือบ 4 โมงค่ะพี่น้อง ออกมา 3 โมงเกือบ 4 โมงจึงได้ออกมาจากหน้างานพี่น้อง วันนี้ต้องทำเวลาหน่อย เพราะว่าเฮาสิได้ไปเข้าหน้างาน สิบ่ายโมงบ่ายสองพุ่นล่ะพี่น้อง โอ้เขาขายปลาแห้งปลาหยังพี่น้อง นำทาง ออกมาแล้วเหลืออาจารย์นักดนตรีอยู่เซเว่นอยู่ค่ะพี่น้อง
มาแล้ว
ออกมาแล้วบ่
ตามมา
โอ้ตามออกมาพอดี
ตามมา การพร้อมกัน
ฮะ
ตามมาติดๆนะบ่ได้พร้อมกันอยู่
อ๋อ
อาลาดนี่บ่ต้องไปถามถึง
รถปลาลัดไปก่อนหมู่เลยพี่น้อง ริ้วริ้วริ้ว เซเว่นก็บ่จอด มื้อนี้เราไปบ้านเราเซเว่นเราก็บ่จอดเลยปลาลัดมื้อนี้ พระเอกของช่อง จึงซื้อว่าช่วงนี้เงียบพระเอกของช่องเงียบ
ได้
พระเอกของช่องยายใหม่ พี่น้อง สู้สู้ต่อไปเดินทางต่อไปปัญหามีไว้แก้ ตอนนี้เฮากำลังสิออกจากพยัคฆภูมิสิไป เข้าพุทธไทยสงฆ์เนี่ยเนาะ ไปออกจากพยัคฆ์กลับไปพุทธไทยสงฆ์ค่ะพี่น้อง ไปตามเส้นทางนี้ ถนนจะซีเลนเลยพี่น้องโอเคเลยมื้อนี้ แต่ว่าหน้างานสิเป็นจั่งใดต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้อง เจอแล้วอันโล่งๆโล่งๆเนี่ยไปถึงหน้างานแล้วมันบ่เป็นดังที่คิดค่ะพี่น้องเมื่อวานคือกันว่าสิบ่ได้ลงทุ่งก็ได้ลงทุ่งคือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ย ลงทุ่งเหมือนเดิมเมื่อวานนี้พี่น้อง เพราะว่าอยู่วัดเพิ่นสนามบ่กว้างค่ะพี่น้องแต่เมื่อคืนน่ะเป็นงานฟรี คนหลายบักคักค่ะพี่น้องเอ้ย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง มันมีโรงทานเอาอยู่เบิดมื้อเบิดคืนนั่น ตอนเช้าก็มีก๋วยเตี๋ยว มีเตี๋ยวเป็นโรงทานอีกตอนเช้าอีกค่ะพี่น้อง ลูกๆก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่วัด จึงพากันได้ออกมาเพราะว่ามื้อนี้เราออกช้า วันพุธค่ะพี่น้อง เดินทางกันต่อไป คือน่าจะเรียนอยู่ไหนโคราชบ่พ่อใหญ่
ยังว่า
มื้ออื่นน่าจะโคราชค่ะพี่น้อง
จำไม่ได้
มื้ออื่นโคราชโคราชก็สิไปอิหยังกบินทร์บุรีบ่ ก็จะเริ่มขยับขยับไปทางภาคกลางแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่า20นี่เรามีคิวถ่ายหนังอยู่ปทุม จังหวัดปทุมธานีค่ะพี่น้อง20ถ่ายหนัง คายอ้อ ลุยอยู่กรุงเทพประมาณ 3-4 มื้อกะกลับอีสานเราคือเก่างวดนี้ไปประมาณ 3-4 มื้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปนานคือช่วงต้น เดือน วันต้นบางปลายปีแล้วโอ้ไป15 มื้อเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปอย่างอันนี้เลย ลุยกรุงเทพ เช้าก็เลิก6 โมง หลังเตยลาแล้วก็ประมาณ6 โมงพอดีอะพี่น้อง แล้วก็กินข้าวกินน้ำเดินทาง นี่คือชีวิตประจำวันของ ลูกๆกับของ รถบ้านเราที่ต้อง เฮ็ดทุกมื้อ ต้องปฏิบัติทุกวัน พาลูกๆเดินทาง จากบ้านนี้ไปบ้านนั้นพี่น้องบ้าน ทำการแสดงมื้อต่อไป ตอนนี้ก็เกือบฮอดไทยสงฆ์แล้วค่ะพี่น้อง อำเภอพุทไธสงแล้ว
เดี๋ยวแฟนชายตัวนี้คือหลายครับ
เออหลายเนาะไอติมข้างทาง
ติมอินทผลัมเลย
เป็นระยะระยะเลย แสดงว่าเขตนี้เขาอันนี้เลย
กำลังบูมมั่งกำลังโฆษณามา
พยายาม ให้ชิมฟรีพร้อม อ่ะพี่น้องคลิปนี้ยายมัยขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามจ้า สวัสดีค่ะ